ตั้งการ์ดให้ใจ ตั้งการ์ดป้องกันโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็มีข่าวว่าโรคโควิดมันกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็มีคนหลายจังหวัดติดเชื้อโควิดไปแล้ว รวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วย แล้วคนติดนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวเองติดไปไหนมาไหนก็อาจจะเอาเชื้อไปแพร่ที่อื่นต่อไป เชื้อที่แพร่ไปตามที่ต่างๆมันก็เข้าสู่ตัวคนไม่ได้ ถ้าหากว่าเราสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็หมั่นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ไม่เอามือมาสัมผัสใบหน้า รวมทั้งอยู่ห่างๆหรือที่เขาเรียกว่าวางระยะห่างกับคนอื่น ตอนนี้ก็ต้องกลับมาระมัดระวังกัน อย่างเข้มข้นอีกครั้งหนึ่ง ที่ผ่านมาก็อาจจะระมัดระวังอยู่นะ แต่ก็อาจจะผ่อนคลาย แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องกลับมาเข้มอีกครั้งหนึ่งนะ เรียกว่าไม่ประมาท การ์ดอย่าตกการ์ดนี้หมายถึงการป้องกัน นักมวยนี้ก็ป้องกันไม่ให้เจ็บตัว ด้วยการที่ใช้มือ ยกมือ ยกแขนคอยกันเอาไว้เวลาคู่ต่อสู้จะต่อย จะเตะก็มีแขนคอยกันเอาไว้ อันนี้เขาเรียกว่าการ์ด การ์ดก็คือการป้องกัน เราไม่ใช่นักมวย แต่ว่าเราก็กำลังเจอศัตรู นั่นก็คือเชื้อโคโรนาไวรัส หรือที่เรียกว่าโรคโควิดตอนนี้เขาก็ตั้งการ์ดเอาไว้ การ์ดอย่าตก ก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องของพฤติกรรม ไม่ไปมั่วสุมหรือชุมนุมตามที่ต่างๆ เพราะมันมีโอกาสที่จะใกล้ชิด ติดพันเชื้อโรค ก็สามารถที่จะเผยแพร่เข้ามาได้ หรือระบาดเข้ามาได้สู่ตัวเรา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำ โดยเฉพาะตอนนี้ใกล้ปีใหม่จะมีงานเลี้ยง งานสังสรรค์กัน คนก็มาชุมนุมกัน บางทีก็มาคลุกคลีกันใกล้ชิดถ้ามีคนหนึ่งติดเชื้อ คนที่เหลือเป็นร้อย ที่มาร่วมงานก็มีโอกาสติดไปด้วย กลับไปบ้าน ก็ไปแพร่ระบาดที่บ้าน ระหว่างทางนั่งรถไฟฟ้า ก็แพร่ระบาดให้กับคนอื่นๆที่มาโดยสารอยู่ในรถคันเดียวกันด้วย อันนี้ต้องระวังพวกเราแม้จะอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องตั้งการ์ดเอาไว้ อันนี้เรียกว่าเป็นการรักษาร่างกายให้ปลอดภัย แต่อย่าลืมนะ คนเราไม่ได้มีแต่ร่างกาย เรามีจิตใจด้วย จิตใจเราก็ต้องรู้จักระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะ การระมัดระวังนี้ต้องเรียกว่าต้องรู้จักตั้งการ์ดให้กับจิตใจของตัวเองด้วยอย่าเพียงแต่ตั้งการ์ดเพื่อป้องกันแต่ร่างกายให้ปลอดภัย ต้องรู้จักตั้งการ์ดเพื่อรักษาจิตใจให้ปลอดทุกข์ด้วย ตัวที่จะช่วยเป็นการรักษาใจของเรา ก็คือสตินั่นแหละ คือความรู้สึกตัว ทำอะไรก็ทำอย่างมีสติการทำอะไรอย่างมีสตินี้ มันก็เป็นการช่วยทำให้ร่างกายปลอดภัยได้เหมือนกัน เช่นเดินลงบันไดก็เดินอย่างมีสติ เดินเข้าห้องน้ำก็เดินอย่างมีสติ หรือว่าจะเสียบปลั๊กก็เสียบอย่างมีสติ ถ้าหากว่ามือชื้น เปียกน้ำก็ต้องเช็ดมือก่อน ที่จะติดปลั๊กเสียบเข้าไปในเต้าอันนี้เรามีสติ เป็นสติที่ช่วยรักษากายให้ปลอดภัย แต่ว่าสติก็ยังช่วยรักษาใจให้ปลอดทุกข์ได้ด้วยนะ เพราะว่าพอมีอะไรเกิดขึ้นกับเรา เมื่อเกิดการกระทบ ตาไปเห็นรูป หูได้ยินเสียง หรือว่ากายนี้ไปสัมผัสกับอากาศหนาว อากาศร้อน หรือว่าเจอน้ำ เจอของร้อน มันก็ไม่ใช่ทุกข์กาย มันทุกข์ใจด้วย บางอย่างไม่ทุกข์กาย แต่ทุกข์ใจ เช่น เสียงด่าที่มากระทบหู หรือว่าข้อมูลข่าวสารที่ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ มันไม่ถูกใจเลย อันนี้ก็ทำให้เกิดความโกรธ ความเกลียด ความหงุดหงิดขึ้น สิ่งเหล่านี้นี่ ถ้าหากว่าใจเราไม่มีสติรักษา มันก็อารมณ์พวกนี้แหละ ความทุกข์มันก็เข้ามาเล่นงานทำร้ายจิตใจได้ที่จริง เพียงแค่หลายคนได้ยินข่าวว่าโควิดระบาด ก็ตื่นตกใจกันมากมาย เกิดความเครียด เกิดความกังวลขึ้น คนที่ทำธุรกิจร้านค้า โรงแรม พอได้ข่าวว่าโควิดกำลังจะระบาดอีกระลอกหนึ่ง เครียดเลยนะ เพราะว่าอาจจะมีผลกระทบต่อการทำธุรกิจ คนอาจจะไม่เข้าร้านอาหาร หรือว่าเขางดจัดงานเลี้ยง โรงแรมก็ลำบาก หรือว่างดไปเที่ยวตามที่ต่างๆ รีสอร์ทก็ลำบากอย่างตอนนี้คนก็ไม่ไปแล้ว อัมพวา สมุทรสาคร ตั้งใจว่าจะไปฉลองปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ที่นั่น ก็หยุดเสีย เพราะว่าสมุทรสาครนี่กำลังเป็นแหล่งระบาดแหล่งใหญ่เลยทีเดียว พอรู้แบบนี้ ได้ข่าวแบบนี้เครียดเลยนะหรือพอคิดแบบนี้เข้า มันวิตกกังวล ทั้งทั้งที่ร่างกายยังปลอดเชื้อ แต่ใจนี่มันโดนทุกเล่นงานแล้ว ก็ต้องมีสตินะ มีสติเห็น รู้ทันความเครียด ความหงุดหงิด ความเกลียด ความกลัวที่เกิดขึ้น อย่าปล่อยให้มันมาทำร้ายจิตใจของเรา หรือว่าปล่อยให้ใจกระโจนลงไปในอารมณ์เหล่านั้น ซึ่งมันก็เหมือนกองไฟความโกรธ ความเกลียดเหมือนกับกองไฟ คือเหมือนกับหลุมลึก ถ้าขาดสติ จิตมันก็กระโจนลงไปในหลุมอารมณ์ หรือว่าไฟโทสะเหล่านั้น เดือดร้อนก็เป็นทุกข์ ต้องมีสติรักษากายไว้ นี่คือการ์ดนะ แล้วการ์ดอย่างนี้จำเป็นตลอดชีวิตเลยทีเดียวปีหน้าโควิดก็อาจจะซาลง เพราะว่าเริ่มมีวัคซีน วัคซีนนี้จะช่วยทำให้คนติดเชื้อติดโควิดน้อยลง ต่อไปโควิดก็จะไม่เป็นปัญหา หรือไม่ร้ายแรง หรือถ้าเป็นปัญหา ก็พอๆกับโรคหวัด หรือว่าโรคไข้เลือดออก มันไม่รุนแรงระบาดไปทั่วโลกแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาอื่นตามมา ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาการเมือง หรือปัญหาภัยธรรมชาติ พวกนี้ถ้าไม่มีสติรักษาใจก็เครียด นอนไม่หลับ กลัดกลุ้มใจ ทั้งทั้งที่ร่างกายยังสุขสบายดีอยู่ กินอิ่ม นอนอุ่น แต่ว่าใจมันทุกข์ไปเสียแล้ว เพราะมันคิดไปล่วงหน้า เพราะมันปรุงแต่ง เกิดความวิตกกังวลขึ้นมาเพราะฉะนั้นมีการรักษากายแล้ว หรือตั้งการไม่ตกรักษากายแล้ว ก็ต้องมีสติเป็นการรักษาใจด้วย ตั้งการให้ใจ ธรรมสั้นๆก่อนอาหารเช้า พระอาจารย์ไพศาล วิสาโล วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพจขานลายนาตาม